วันนี้ที่ผมลงไปที่เขียนบรรยายไปมันมันจะอาจจะไม่ละเอียดนะครับ วันนี้ผมได้ทำคลิปขึ้นมา เกี่ยวกับการถนอมไข่ให้ได้ สิบสี่ถึงสิบหก วัน เพื่อจะ ให้เชื้อไข่ ไม่ตายนะครับเราเป็นการเอ่อแล้วก็มันเป็นการกระตุ้นเชื้อนะครับ อันดับแรกเราเก็บไข่ที่ได้มาจากในในรังรังไข่นะครับ แล้วก็มาใส่ใน อ่าใส่ใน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 แผงไข่แบบนี้นะครับ ด้านล่างแล้วก็ใส่น้ำไว้ นี่นะครับ อันนี้คือน้ำนะครับ ซูมมาที่น้ำหน่อยครับ เห็นแล้ว ใส่น้ำไว้เพื่อเป็นการ ให้ความชื้นกับไข่ อันนี้คือปกตินะครับ เราทำเสร็จแล้วทุกวันเราต้องมากลับไข่นะครับ สมมติว่าไข่เป็นแบบนี้นะครับ ซูมมาที่ไข่นะครับ ด้านป้านข้างบนด้านแหลมคือข้างล่างนะครับ แล้วก็ยกไข่ขึ้นมานะครับ แล้วก็กลับไข่แบบนี้นะครับ แล้วเราก็วางไว้ที่เดิม ครับ เพื่อเป็นการกระตุ้นเชื้อในไข่นะครับ ต่อจากนั้น เราก็วางไว้ที่เดิม แล้วก็ทำอย่างนี้ทุกวันนะครับ เช้าเย็นหนึ่งครั้ง เออเช้าหนึ่งครั้งเย็นหนึ่งครั้งนะครับทำแบบนี้ อ่า นี่แบบนี้นะครับ อันนี้เป็นแสดงสาธิตด้วยไข่ไก่งวงครับ อันนี้เป็นไข่ไก่บาม่านะครับ ที่เตรียมจะฟักครั้งต่อไป ครับ การกลับไข่ที่เราจะ เอ่อยังไงล่ะ เราจะจะทำอย่างนี้ทุกครั้ง และจะยืดยืดอายุของเชื้อไข่ที่เป็นการกระตุ้นที่ว่า ให้เชื้อของไข่ที่มีการผสม พันธุ์แล้วไม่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 ตายตัวนะครับ จะได้ถึงสิบสี่ถึงสิบหกวันนะครับ ครับผม นี่แค่นี้ครับ